คุมเบาหวาน คุมน้ำตาล ให้ดีด้วยการนับคาร์บ สวัสดีครับ วันนี้คลินิกหมอครอบครัว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดพระญาติการาม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยา จะมาแนะนำเกี่ยวกับการนับคาร์บในอาหารกันนะครับ การนับคาร์โบไฮเดรตหรือนับคาร์บเป็นเทคนิคที่ช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวาน วางแผนการรับประทานอาหาร ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงจนเกินไป ตลอดจนการควบคุมน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวาน จะช่วยลดอาการ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อน ที่เกิดจากการเป็นโรคเบาหวาน รวมถึงจะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย แต่ว่านอกจากการควบคุมอาหารที่มีน้ำตาลสูง การนับคาร์บก็ถือว่าเป็นอีกวิธีที่สำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น โดยปกติแล้วเมื่อเวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไป ร่างกายจะได้รับพลังงานจากสารอาหารหลายชนิด ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แต่จากสารอาหารที่กล่าวมาข้างต้นนั้น คาร์โบไฮเดรตจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วที่สุดและมากที่สุด ดังนั้นวิธีการนับคาร์บจึงเป็นวิธีสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ดี การนับคาร์บหรือการนับคาร์โบไฮเดรตเป็นเทคนิคสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ดีนั่นเองนะครับ ทำให้ผู้ป่วยวางแผนการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อได้อย่างเหมาะสม และผู้ป่วยเบาหวานควรที่จะทราบว่าอาหารชนิดใดบ้างที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น คาร์โบไฮเดรตหรือเรียกย่อๆว่าคาร์บ ก็คือเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว หรือเราบริโภคเข้าไปแล้ว ส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน คาร์โบไฮเดรตแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ได้แก่ คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน สำหรับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เป็นกลุ่มอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้ว จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้อย่างรวดเร็ว เช่น น้ำอัดลม น้ำหวานต่างๆ เครื่องดื่มชูกำลัง หรือกาแฟเย็น ดังนั้นอาหารในกลุ่มนี้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะครับ ส่วนอาหารในกลุ่มถัดไปคือ อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ได้แก่ ข้าว แป้ง ธัญพืช ผักและผลไม้ คาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้นะครับ จะถูกดูดซึมและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่า อีกทั้งยังมีอาหารเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมากกว่า ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานควรเลือกรับประทานอาหารในกลุ่มประเภทคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงการนับคาร์บนะครับ หนึ่ง คาร์บหรือ หนึ่ง ส่วนจะเท่ากับ สิบห้าถึงสิบแปด กรัมของคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับ ควรจะทราบว่าอาหารชนิดใดบ้างที่มีคาร์โบไฮเดรตและมีคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่าเป็นหนึ่งคาร์บ อาหารประเภทอะไรบ้างที่มีส่วนประกอบหลักเป็นคาร์โบไฮเดรต กลุ่มแรกเลยนะครับ เป็นกลุ่มของข้าว แป้ง โดยหนึ่งคาร์บจะเท่ากับข้าวสวยหรือข้าวกล้องหนึ่งทัพพี หรือหากเราแลกเปลี่ยนกับอาหารในหมวดเดียวกันนะครับ ข้าวเหนียวครึ่งทัพพีจะเท่ากับหนึ่งคาร์บ หรือขนมปังหนึ่งแผ่นที่เป็นขนมปังขาว หรือขนมปังโฮลวีตจะเท่ากับหนึ่งคาร์บเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างเป็นฟักทองนึ่ง หรือผักนึ่ง มันนึ่ง หนึ่งทัพพีจะเท่ากับหนึ่งคาร์บ โดยปกติแล้วนะครับ จะแนะนำให้ทาน หกถึงแปด ส่วน หรือ หกถึงแปด คาร์บต่อวัน แต่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน แนะนำว่าควรปรึกษานักกำหนดอาหาร เพื่อให้ทราบถึงรายละเอียดปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ควรจะได้รับในแต่ละวันด้วยนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของผลไม้ หนึ่ง ส่วนเท่ากับ หนึ่ง คาร์บ เช่น ผลไม้ชิ้นยาว หั่น หกถึงแปด ชิ้น พอคำ เท่ากับ หนึ่ง คาร์บ หรือผลไม้ที่เป็นลูก หนึ่ง ลูกขนาดเท่ากับ หนึ่ง กำปั้น จะปริมาณเท่ากับ หนึ่ง คาร์บ เช่น แตงโม หรือมะละกอหั่นชิ้นเล็ก พอคำ หกถึงแปด ชิ้น ปริมาณเท่ากับ หนึ่ง คาร์บ หรือถ้าอย่างเป็นส้มก็จะส้ม หนึ่ง ลูกเท่ากับ หนึ่ง คาร์บ กล้วยน้ำว้า หนึ่ง ลูกเท่ากับ หนึ่ง คาร์บ หรือฝรั่ง หนึ่ง ผลเล็กเท่ากับ หนึ่ง คาร์บ แนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับ รับประทานผลไม้ประมาณ สองถึงสาม ส่วนต่อวัน ในหมวดถัดไปนะครับ ก็คือ นมและผลิตภัณฑ์จากนม หนึ่ง คาร์บ เท่ากับนมรสจืด หนึ่ง กล่อง หรือนมพร่องมันเนยรสจืด หนึ่ง กล่อง หากเป็นโยเกิร์ต ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หนึ่ง ถ้วยเล็ก สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และมีโรคประจำตัวเป็นโรคไขมันในเลือดสูง แนะนำให้เลือกดื่มนมพร่องมันเนยรสจืดนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องดื่มทุกชนิดที่มีน้ำตาล เช่น น้ำหวาน น้ำอัดลม กาแฟเย็น หรือเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะครับ เมื่อดื่มเข้าไปจะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยน้ำตาล สาม ช้อนชา เท่ากับ หนึ่ง คาร์บ แนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทุกชนิด และปริมาณน้ำตาลที่แนะนำต่อวันคือไม่ควรเกิน หก ช้อนชาต่อวันนะครับ และหมวดสุดท้ายนะครับ เป็นหมวดของขนมหวานและเบเกอรี่ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานไทยหรือเบเกอรี่ ต่างก็ให้พลังงานสูง ไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือคาร์โบไฮเดรต จึงแนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานทานในปริมาณที่น้อย ผู้ป่วยเบาหวานควรที่จะอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้ง เพื่อช่วยในการวางแผนการรับประทานอาหาร เพื่อให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ จะเห็นได้ว่าการนับคาร์บเป็นวิธีที่สำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี และเป็นไปตามเป้าหมายของการรักษานะครับ นอกจากการควบคุมอาหารแล้ว ผู้ป่วยเบาหวานควรรับประทานยาให้สม่ำเสมอ และเพิ่มการออกกำลังกายเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลให้เป็นไปตามเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ โดยท่านสามารถเข้ารับการปรึกษาได้ที่คลินิกหมอครอบครัว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดพระญาติการาม คลินิก เอ็น ซี ดี เอส Remission ในวันเวลาราชการ ขอบคุณครับ